คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดัง สำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมีแนวทางมาให้ท่านผู้ชมเอาไป เป็นแนวทางเอาไปพิจารณา เป็นข้อมูลเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 นี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมีแนวทางอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับ และจะเป็นชุดไหนก็เข้ามาติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางในชุดนี้นะครับแอดก็จะมานำเสนอของ เลขเอาให้รวยนะครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางในชุดนี้นะครับ ก็ให้มาดูสถิติย้อนหลังกันหลายๆงวดก่อนนะครับท่านผู้ชมมาดูสถิติย้อนหลังกันได้เลยนะครับ นี่ครับ สถิติย้อนหลังของงวดวันที่ 17 นะครับ มกรานะครับ 17 เดือน 1นะครับนี่ เอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยนะครับนี่7นะครับก็เข้า 7447 อยู่เนาะครับเนาะ519447เนี่ยก็เข้าตรง 4774 อยู่นะครับกับเอาให้รวยนะครับ และสำหรับในงวด วันที่ 16 นะครับนี่16 กุมภานะครับ 16 กุมภานะครับ ก็เข้าตรง 0880 นะครับเลขที่ออกก็ 41780 นะครับนี่เอาให้รวยนะครับสถิติงวดวันที่ 16 นะครับ 16 เดือน 2 นะครับ และสำหรับ ไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมเอาให้รวยฉบับนี้นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นของงวดวันที่ 16 นะครับ วันที่ 1 จะไม่มีนะครับท่านผู้ชม จะเป็นของงวดวันที่ 16 นะครับ นี่และงวดนี้นะครับ 16 มีนานะครับ 16 มีนานี่เลยนะครับท่านผู้ชม มาจัดมาให้แล้วนะครับ 16 มีนาเอาให้รวยนะครับท่านผู้ชม 6 มีนานะครับ 16 เดือน 3 นะครับเอาให้รวยนี่ครับ ตัวเด่นนะครับ 91 นะครับท่านผู้ชมนี่ ให้ 93 96 09 60 นะครับ 06 นะครับนี่ 89 นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 5 ชุดเองนะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับแอดเอามาลงให้เป็นแนวทางกันนะครับ กับเอาให้รวยนะครับเห็นแอดเห็นว่าสถิติหลายงวดที่ผ่านมาก็เข้าส่วนมากมันจะมีแต่ของวันที่ 16 นะครับ แอดได้มามีแต่ของวันที่ 16 นะครับ ของวันที่ 1 จะไม่มีนะครับ กับเลขเอาให้รวยนะครับนี่ งวดนี้ 91 93 96 09 06 นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใครชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับชอบใน9นะครับหรือว่า0หรือ6 9กับ6กับ3นะครับ นี่คลิปแรกนะครับแอดลองเอามาให้ดูแอดก็ติดตามมาหลายงวดแล้วนะครับแต่แอดไม่มาลงให้ดูนะครับนี่สถิติหลายงวดที่ผ่านมาเอาสถิตินะครับนี่เห็นบ่ นี่นะครับ เอา ชัดป่ะครับ บ่เห็นปานใดเนาะ เอานี่ครับเห็นบ่ นะครับส่วนมากจะเป็นว่าของวันที่16นะครับนี่วันที่16เดือน1นะครับเนาะ แอดเฮดแบบนี้ดีกว่า นะครับวันที่16เดือน1เนี่ยเขาเกต4 4เกตเนาะนะครับพี่น้องครับของเอาให้รวยนะครับเด้อนี่17เดือน1เนาะ แล้วก็นี่16เดือน2นะครับ16เดือน2 16กุมภาพันธ์นะครับ นี่ครับก็0880เนาะครับเนาะ แอดก็ลองเบิ่ง3งวดแล้วครับ กับทุกงวดของปีนี้เนาะครับแอดเบิ่งสังเกตเบิ่งมันก็มีแต่วันที่16เนาะครับแอดได้มามีแต่วันที่16นะครับนี่แล้วก็16เดือนนี้นะครับเด้อ16เดือน3นะครับ เอาผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นแนวทางก็ลองเบิ่งนะครับลองแคปหน้าจอแล้วลองเอาไปพิจารณากันสักก่อนก็ได้นะครับเนาะถ้ามากก็ค่อยจัดนะครับเด้อถ้ามากก็ค่อยจัดกันครับเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล90 93 96 06เนาะ91นะครับนี่ครับ เอาผู้ใดอยากได้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับเลขเอาให้รวยนะครับ เอาให้รวยงวดนี้นะครับ16มีนานะครับ91 93 96 09 06นะครับ89นะครับลองดูถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบอยากเอาไปติดตามเป็นแนวทางก็ลองเอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณากันได้นะครับแคปหน้าจอกันไว้นะครับถ้ายัง ไม่แน่ใจนะครับมาลองดูคลิปแรกนะครับเน็ตมาลงให้ ส่วนมากมันจะมีแต่ของวันที่16นะครับ ทุกงวดจะมีแต่ของวันที่16ไม่ใช่ส่วนมากนะครับทุกงวดนะครับนี่ แอดดูแอดไปติดตามมา2งวด นะครับนี่16แอดสังเกตดูนะครับนี่ก็เกต4เนาะ เกต4นี่1กุมโอ้ย1มกรานะครับเอ้ย วันที่17มกรานะครับ แต่16กุมภา นะครับนี่80นี่ แล้วงวดนี้16กุมภาจะมาหรือเปล่าจะเฮงหรือเปล่าเนาะเอาลองดูนะครับงวดนี้จะเฮงจะปัง อีกหรือเปล่าเนาะก็ลองเอาไปพิจารณากันได้นะครับลองแคปหน้าจอเอาไป ไว้พิจารณากันดูนะครับเป็นข้อมูลกันนะครับถ้าชอบก็จัดเลยถ้าไม่ชอบก็ดูก่อนก็ได้นะครับเนาะ พี่น้องครับ นี่เด้อเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับเนาะถ้ามักนะครับถ้ามักกระจัดขัดใจกระพานเนาะแล้วก็มานำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเสียงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับเนาะอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเข้าไม่หลุดเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวความชอบส่วนบุคคลเนาะ ทุกความพอใจอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลา แอดเอาคลิปมาลงให้จะได้ไม่พลาดนะครับถ้าชอบนะครับถ้าชื่นชอบในเลขปฏิทินนะครับ เลขปฏิทินและก็หวยซองหลายชุดหลายสำนักนะครับในช่องของแอดก็ลองเข้ามาติดตามกันได้นะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากช่อง YouTube ฝาก แฟนเพจ YouTube Facebook ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเลขเด็ดหวยดังนะครับชื่อเหมือนกัน รูปโปรไฟล์ก็เหมือนกันนะครับลองเข้าไปติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมและสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอาให้โชคๆมันๆกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอานี่นะครับเอามาลงให้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอยากได้เป็นแนวทางก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝาก เพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับเด้อก็เลขเด็ดหวยดังเนี่ยนะครับเนาะชื่อเดียวกันรูปโปรไฟล์อันเดียวกันกับ YouTube นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมันๆกันทุกคนนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ